ใครกำลังมองหารถเล็กปีใหม่นะครับ ไมล์น้อยฝั่งทางนี้เลยนะครับ วันนี้จะพาไปดู Yaris นะครับ เป็นตัว Hatchback หนึ่งจุดสอง Smart ปี ยี่สิบสาม สีเทาดำโฉมปัจจุบันเลยนะครับ เลขไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นครับ คันนี้ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพันสองร้อย ครับ เป็นรถเข้าใหม่ครับ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ พามาดูสภาพจริงรอบคันทั้งภายนอกภายในออปชั่น และก็ห้องเครื่องนะครับ ใครที่กำลังมองหารถคันแรกนะครับ หรือว่ารถที่ใช้งานทุกวัน ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองได้ข้อมูลครบก่อนตัดสินใจแน่นอนครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์หน่อยเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่มองหารถเล็กไมล์น้อยโฉมปัจจุบันนะครับ ปีใหม่ๆห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมี Toyota Yaris นะครับเป็นตัว Hatchback หนึ่งจุดสอง รุ่น Smart ปี สองพันยี่สิบสามเลยนะครับ เป็นสีเทาดำตัวถังถือว่าสวยมากครับ เลขไมล์แค่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับผม ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ แปดพันสองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ครับ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย จะพาไปดูสภาพจริงๆนะครับ แบบตรงไปตรงมานะครับผม เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับผม โฉมนี้นะเป็นด้านหน้าแบบว่าดีไซน์แบบ Hammerhead นะฮะ ดีไซน์ด้านหน้าของจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับกรอบป้ายทะเบียนเนี่ยที่เป็นจังหวัดชลบุรีขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนจะไม่ได้เลขทะเบียนนี้นะ เดี๋ยวทางเพจยนต์ของเราจะไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวไฟหน้าครับเป็นทรงโฉมปัจจุบันครับ ดีไซน์ก็จะดูทันสมัยครับผมนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับผมนี่ฮะชิ้นงานกันชนด้านหน้านะสภาพสวยเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักนะครับ กระจังด้านหน้าก็ไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยซ่อมมานะครับ ไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะครับผม สีเทาดำคันนี้ต้องบอกเลยว่าดูสวยดูหรูใช้งานง่ายไม่เลอะง่ายครับ เหมาะกับการใช้งานทุกวันมากๆครับ ฝากระโปรงเดิมครับ แนวตัวถังตรงสวยไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับผม กระจกด้านหน้าก็เดิมโรงงานมีปั๊มโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับคันนี้มาพร้อมกับกุญแจ Smart Entry นะ สามารถปลดล็อกรถตรงมือจับประตูได้เลยนะฮะมีในส่วนของเสาอากาศครีบฉลามเป็นทรงสปอร์ตให้นะครับผม สำหรับตัวด้านข้างตัวรถเส้นสายตัวถังก็ยังตรงตลอดแนวครับ ประตูเปิดปิดแน่นมือจับประตูนะฮะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผม สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะสำหรับผิวพรรณตัวรถนะครับล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานนะเป็นลาย two-tone ปัดหน้าเงาขอบ สิบห้า นิ้วนะสวยๆแบบนี้เลยไม่มีรอยเบียดรอยชนมานะครับ ส่วนตัวยางดันลอปเป็นยางที่ติดมาตั้งแต่เป็นป้ายแดงอยู่แล้วนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม สภาพดอกยางยังลึกยังเหลือนำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้า ติดฟิล์มนะคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ส่วนมือจับประตูตัวนี้มาพร้อมกุญแจ Smart Entry สามารถปลดล็อกรถตรงมือจับประตูตรงนี้ได้เลยครับ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ สำหรับด้านในตัวรถเนี่ยห้องโดยสารเนี่ยจุดเด่นคันนี้เลยนะครับได้เป็นเบาะหนังครับผมนะฮะเดิมจากโรงงาน นั่งสบายมากๆครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายครับผมนะฮะได้ในส่วนของตัวปุ่ม Push Start นะครับผมนะฮะขึ้นรถสตาร์ทได้ง่ายมากครับนะฮะพวงพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายนะครับผมแล้วก็ควบคุมระบบเครื่องเสียงได้เลยนะครับสวยงามไม่มีร่องไม่มีร่อนเลยนะฮะได้ในส่วนตัวจอกลางกล้องถอยนะฮะใช้งานได้จริงสะดวกมากๆแอร์เป็นแบบอัตโนมัติดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิออโต้ได้เย็นเร็วครับผมแล้วก็เกียร์อัตโนมัติแบบนี้ขับง่ายครับนี่ฮะสภาพสวยงามคอนโซลด้านหน้าก็เรียบร้อยดีไม่มีโทรมไม่มีช้ำ ด้านเพดานตัวรถหลังคาตัวรถก็ไม่มีรอยเจิมรอยสักยันต์มานะครับ เนี่ยดูตามซอกประตูตัวรถ นะฮะสีเดิมโรงงาน สวยๆแบบนี้เลยมาร์คแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆแผงประตูเดิมนะครับไม่มีโทรมไม่มีช้ำกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะฮะเป็นออโต้ให้ฝั่งคนขับที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มให้อย่างดีนะครับผม คันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มในส่วนของตัว scuff plate นะที่เป็นลาย Kevlar แบบนี้มาให้นะครับ ซอกประตูครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบๆรวมถึงสติกเกอร์มอกเดิมนะ นะฮะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมหากซื้อไปแล้วมีการตรวจพบเจอภายหลังนะครับว่าไปชนหนักไปจมน้ำไปพลิกคว่ำมาบริษัทรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับมีออกในเอกสารสัญญาซื้อขายด้วยครับ ห้องโดยสารห้องโดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางเบาะสภาพสมบูรณ์ยังตึงยังแน่น เบาะก็ยังสามารถพับได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ มีช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือตรงนี้ให้สองจุด นะฮะตอบโจทย์มากๆครับสำหรับการเดินทางไกลหรือว่าเดินทางบ่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แผงประตูด้านหลังฝั่งขวาก็เรียบร้อยดีครับไม่โทรมไม่ช้ำเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับตามซอกประตูครับนี่ครับดูได้เลยว่าเดิมโรงงานนะ ไม่มีรอยขยับหรือว่ารอยแกะนะครับประตูเดิมมาเลยนะครับผม คันนี้ไมล์แค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าไมล์วิ่งไม่ได้เยอะด้วยนะครับผม ด้านท้ายครับสภาพสวยงามไม่มีรอยชนหนักไม่มีรอยบุบมานะครับ ไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยใสสมบูรณ์ นะฮะด้านหลังกระจกเนี่ยมีตัวไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนให้ กระจกก็ยังเป็นของเดิมโรงงานปั๊มโลโก้โตโยต้าแบบนี้ชัดเจนเดิมโรงงานนะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะฮะต้องขออภัยรถมันล็อกอ่าคันนี้ต้องขออภัยก่อนพอดีแบตมันหมดนะครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขามาเปลี่ยนแบตอีกทีนึงแต่ว่ารถมันเข้าใหม่นะครับผมก็เลยอยากจะรีบมารีวิวรีบมาทำคลิปให้ได้ดูก่อนนะครับเพราะว่าไปไวแน่นอนครับรถแบบนี้เนี่ยไมล์แค่ สองหมื่น แล้วก็สีแบบนี้นะครับเป็นสีที่ขายดีมันเป็นรถที่สีที่ดูแลรักษาง่ายนะครับผมนะครับดูตัวรถเนี่ยไม่โทรมไม่ช้ำแผงประตูเดิมเลยครับสภาพสวยตามซอกเนี่ยน็อตไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยขยับไปนะครับแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เบาะด้านหลังก็สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะฮะตัวรถเนี่ยรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับ ฟรีดาวน์นะผ่อนประมาณ แปดพันสองร้อย บาทนะสำหรับตัว Yaris ตัวแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้นะครับเป็นตัว Smart นะฮะตัว Smart เนี่ยก็ถือว่าออปชันเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานนะมีจอมีกล้องให้เนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะครับผมนะอาจจะไม่ได้มีความ ช่วยเหลือการขับขี่แบบว่า แบบอ่าแบบหรูหราเลยนะแต่ว่าผมว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะ นะครับแผ่นเพจเดิมรถผลิตปียี่สิบแท้ครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะครับ ใครสนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับเรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อผมอยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับโทรได้แอดไลน์ได้ครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์ครับ ถัดมามาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายค่า service ก็ไม่แพงครับ ห้องเครื่องแห้งครับไม่มีรอยคราบน้ำมันนะครับสายไฟสายต่างๆยังดูใหม่อยู่เลยนะครับผมเหมาะการใช้งานยาวๆสบายใจได้เลยนะครับ โครงสร้างตัวรถตัวคานหม้อน้ำซ้ายขวายังตรงยังสวยไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวครับ โช้คเดิมสปอร์ตแมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามหนึ่งรวมถึงซอกด้านในก็ไม่มีรอยแกะรอยขยับของหัวน็อตครับ นะฝาเดิมเลยนะครับมีแผ่นกันความร้อนให้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน พวกจุด label สติกเกอร์ตัวรถนะครับก็อยู่ครบๆนะฮะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยถูกสาดสีทับไปอะไรอย่างใดนะครับผม เนี่ยดูได้เลยว่าโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับ Toyota Yaris โฉมใหม่นะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์น้อยมากครับเพียง สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ แปดพันสองร้อย บาทครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานได้ปุ่ม Push Start จอกลางกล้องถอย แอร์ออโต้ดิจิตอลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีให้ครบเลยคันนี้เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถคันแรกนะครับใช้ขับได้ทุกวันนักเรียนนักศึกษาคนทำงานนะครับหรือว่าคนที่อยากได้รถปีใหม่นะแต่ว่าไม่อยากจ่ายเงินแบบป้ายแดงนะฮะขับง่ายประหยัดคล่องตัวดูแลรักษาง่ายดูแลค่าใช้จ่ายถูกนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับถ้าสนใจ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับหรือว่าอยากสอบอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาคุยกับผมได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรถเข้ามาใหม่ไมล์น้อยจริงครับราคานี้มีมาไม่บ่อยขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ